ที ที สี่จุดเก้าศูนย์ แปดสิบแปด แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นมือสองครับ เรืองชัยมอเตอร์ เรืองชัยแทรกเตอร์นะครับ ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์ นิวฮอลแลนด์นะครับ มหาสารคามและบุรีรัมย์ครับ ราคาตัวนี้ไม่ถึงล้านนะครับ มือสอง รถเพิ่งเข้าครับ สภาพเทพๆมีรับประกันจากศูนย์บริการเรืองชัยแทรกเตอร์ เรืองชัยมอเตอร์นะครับ นี่คุณลูกค้านะครับ คุณพ่อกำลัง test อยู่นะครับ เอฟ ซี New Holland ครับ อยากมีไว้ใช้อีกคันว่างั้น ครับติดต่อครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ สนใจรถมือหนึ่งมือสองครับ New Holland ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ผู้การต้อมครับ อ่า หรือว่านะครับ เบอร์ทางร้านครับ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด เก้า แปด เจ็ด เก้า แปด นะครับ ตัวนี้ครับ มีหลายรุ่นครับ วันนี้เข้าสองคันครับ มี ที ที สี่จุดเจ็ดห้า นะครับ มือสองด้วยนะครับ